เจอแล้วทุกคนนี่ไง แกงใต้ติ๋วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ค่ะแกงใต้ เลิศมาก ซอยรัชดา7นะฮะทุกคน นาทอง6นะฮะ แกงใต้นครศรีทุกคน นะฮะทุกคนบรรยากาศร้าน มีน้ำพริกด้วยทุกคน นี่ค่ะน้ำพริกกะปินะฮะน้ำพริกน้ำปลา น้ำพริกกะปิน่าทานมากเลยอ่ะ นะฮะ น่าทานมากกระดมดูหน่อยสิทุกคน น่าทานสุดๆเลยนะฮะ เลิศเลยนะทุกคน เดี๋ยวขอดมหน่อยนะ หอมกะปิ ทุกคน กะปิหอมมาก คนดูสิ ดูสิไรเดอร์มาตลอดทุกคนแกงใต้นครศรีไม่ต้องพูดเยอะฮะอร่อยแน่นอนทุกคน พริกกะปิก็อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก ขนาดน้ำพริกกะปิยังอร่อยทุกคน อร่อยมาก น้ำพริกกะปิ ตายแล้ว ขนาดน้ำพริกกะปินะ อร่อยมากทุกคนน้ำพริกกะปิ ทุกคน อันนี้แกงคั่วเผ็ดใช่ไหม ใส่ นี่ค่ะ อันนี้ อร่อยมากทุกคนแกงป่าใส่ใบยี่หร่า นะฮะ อร่อยมาก ต้องขอน้ำพริกต่อ ชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วด้วยแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ ถั่วพูทุกคน อร่อยมาก ดูเลย อร่อยมากทุกคน นี่ค่ะ มีขนมด้วยนะครับทุกคนขนมถ้วย นี่ค่ะซอยรัชดา7นะฮะนาทอง6นะฮะทุกคนแยก ซอยรัชดา7แยก3หรือซอยนาทอง6นั่นเองทุกคนเข้ามาไม่ลึกนะฮะ
ไม่เอาลองกอง
ดูหน้าตาสิทุกคน
ได้สิคะ10 โล
อ่ะอันนี้แกงคั่ว ตายแล้วอร่อยมากเลยทุกคนทุกอย่างเลยอ่ะ เดี๋ยวกินไม่หมดเราต้องไปแซ่บต่อที่โรงแรมดีไหมอ๋อเอาไป take away สิอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องเอาไป take away กลับไปกินต่อ อืม อืม อร่อยมาก อืมอร่อย อืม นี่ยอดมะพร้าวทุกคน แกงเหลืองยอดมะพร้าวปลากระพง โอ้ดูปลากระพงดิ ปลากระพงยักษ์อะทุกคน คุณภาพมากดูสิ น้ำพริกก็อร่อย แกงก็อร่อยจะเหลือเหรอลูก อืม ลูกค้ามาตลอดทุกคนเดี๋ยวขอ EP นะ เดี๋ยวมาแซ่บ EP หน้านะทุกคนนี่ EP แรกไปก่อนนะ